เกมนี้ครับเกิดอะไรขึ้นครับกับวันนี้
อ๋อ ก็เป็นเกมที่สนุกครับ แต่ว่ามันเป็นจังหวะฟุตบอลเราทำเขาไม่ได้เองเขาคว้าโอกาสไปก็ตามเกมครับมีแพ้มีชนะครับ
มองเรื่องของการที่ว่าพักตัวผู้เล่นทีมชาติอย่างต้นตะวันตรงนี้มีส่วนไหมครับ
อ๋อ ก็ไม่มีส่วนนะครับ เพราะว่าทีมเราก็เชื่อมั่นในทุกๆคนอยู่แล้วครับว่าเล่นได้นะครับ ส่วนตรงนั้นเราก็พักน้องมันบ้างครับ เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเรามีเจ็ดสีทั้งอาทิตย์มาเลยครับ ก็
อืม
เราพัก
อ๋อก็คือมีในส่วนของบอลเจ็ดสีด้วยที่ว่ามีผลตรงนี้ อันนี้ผมถามเพิ่มเติมนิดนึงครับเรื่องของบอลเจ็ดสีตัวที่เล่นในวันนี้นี่ประมาณกี่คนครับ
ก็ทุกคนนะครับสลับกันลงไปครับยกเว้นต้นตะวันคนเดียวที่เราพัก
อืมครับมองตรงนี้ครับผลงานของท่าข้ามในปีนี้กับบอลกรมพละถือว่าน่าพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็พอใจครับเพราะเรา เข้ารอบ8รอบรองตลอดครับก็เรามากระท่อนกระแท่นนะครับในปีนี้เพราะว่า ในเรื่องของสภาพนักเตะหรืออะไรที่เรารวมตัวแล้วเราดันผู้เล่นอย่างต้นตะวัน วัชรพลที่อายุแค่16ปีดันขึ้นมาเล่นหรือธีรพงศ์นะครับ ที่เราดันขึ้นมาเล่นจาก16ปี5พศ50เนี่ยเราดันขึ้นมาเล่น18ปี เราก็พอภูมิใจน้องมันครับพอใจครับ ในปี
มองในส่วนของเกมชิงที่3ที่จะเจอกับกีฬาขอนแก่นครับถือว่าน่าหนักใจไหมครับตรงนี้
อ๋อก็ไม่น่าหนักใจครับมันก็เป็นบททดสอบที่ดีครับแล้วก็มีผู้เล่นที่แข็งแรงที่เราอาจจะต้องเจอแล้วก็ต้องให้น้องได้เรียนรู้ครับในตรงนี้ครับ
ฝากอะไรถึงชาวท่าข้ามหน่อยครับ
ก็ขอบคุณแฟนบอลครับที่เข้ามาเชียร์ในวันนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้นักเตะของเราในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ